เจอคาปิบาร่ายัง เอามาเจอแล้วนะ นี่ไงมาเร็ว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  หม่ำใหญ่เลยอันนี้นิวหม่ำใหญ่เลยใช่ไหม วันนี้ดินมาสวนสัตว์เขาเขียวนะครับ เขาเขียวสู้ <laughs> ไป
อะไร
อุ้ยรอยเท้าอะไรอ่ะไหน เนี่ยเหรอมันอะไรรอยเท้าอะไรเรามั่งมาลูกไปดูดิ วิ่งตามป๊าป๊าไป ไปเลย วิ่งตามป๊าป๊าไปเลยอุ้ยเราทำเหมือนกันเต็มเลยเหรอลูก มาเร็ว เออรอยเท้า เล่นตัวอะไรยืนอยู่ นั่น เข้าข้างหน้านะลูกอย่าเข้าข้างหลังเดินอ้อมไปเข้าข้างหน้าเขา เฮ้ยเขากินไหม ดูดิเขากินไหมลูก เขากินดีไหมเดินเข้าไปดิ เขากินไหมครับ เขากินไหมอ่ะดูสิเขากินไหมเขาอิ่มแล้วหรือยัง เขาอิ่มแล้วเหรอ ไปเลยดูดิให้เขากินให้เขากินไหมลูกถือไปอ่ะถือไปถือไป ถือไปเลยนะไอดินกำลังให้กินนะ ให้กินนะ ถือไว้สิลูก เนี่ยดินดูเฮ้ยดินเผลอแป๊บเดียวเขากินเต็มเลยเนี่ย ทำไงดีอ่ะ ไอชี้แวบแวบ
เอาดู
แวบแวบ แวบแวบดินคอยป๊าป๊าดินก็ให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ให้เนี่ยเขามีรถรางไหมเขามีรถรางวิ่งชมด้วยนะคะ ถ้าตัวที่กินแล้วอิ่มแล้วเขาก็ไปนอนตัวที่ยังไม่อิ่มเขาก็ยืนมากินอยู่ เงียบเงียบ เงียบเงียบดินอยากไปถ่ายรูปตรงนั้นเหรอลูกใช่ไหม
ใช่
อ่ะลงไปถ่ายรูปเองไป เดินดีๆนะคะ เดินดีๆนะคะค่อยๆเดินนะลูก ระวังโต๊ะระวังโต๊ะนะคะโต๊ะมีมุมนะ ให้ถ่ายรูปตรงไหนลูก ถ่ายรูปตรงนี้เหรอ นะยิ้มหน่อยครับ เย็นไหมลูก ชอบไหมครับ ยอดเลยป๊าได้รถมาแล้วครับชยอดินได้นั่งรถแล้วขอนั่งข้างหลังด้วย
ถ้าคุณตาไม่ให้ก็ยาวอ่ะ
โอ้อดินให้อาหารไปแล้ว
เห็นไหมจะเริ่มออกมาตอน 12.06
ไปสอนละมั่งนะคะเมื่อกี้ดินมาให้อาหารแล้ว เขากินจน ไปนอนเคี้ยวเอื้องกันหมดแล้วอ่ะ ใช่เขาอิ่มกันหมดแล้วให้เยอะมากคนให้เยอะจัด
คาปิบาร่า
ตามหาอะไร
อาหารมี
คาปิบาร่าคาปิบาร่าเราเลยมาแล้วนี่มันอยู่ข้างๆกับเพนกวินนี่ลูกคาปิบาร่า มันให้มาหาอะไร นะลูกให้มาดูอะไรคาปิบาร่าเหรอ นี่นะคะมีตารางด้วยว่ามีโชว์ช่วงไหนเข้ามาเขาจะให้มีแผนที่นี่ โอ้มันมีรถรางด้วยนะคะโอ้โยกครับโยก โยกนี่จอดฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เป็นแอฟริกา ไปเลยครับไหนดิ นี่อธิบายตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีฟลามิงโก้ นี่มีฟลามิงโก้ครับมีฟลามิงโก้นะ ตรงนี้เป็นโซนยีราฟนะ ไอดินมาถึงโซนยีราฟแล้วครับ ดีใจไหมดิน ไปเลยวิ่งไป วิ่งไปเลย ยีราฟคอยอยู่ข้างล่างแล้วครับ มันน่าจะร้อนนะดินหนีไปข้างหลังหมดเลย ดูสิ ดูสิยีราฟอยู่ไหนลูก เรียกยีราฟงั้นเหรอไหนยีราฟ ยีราฟ โอ้ยีราฟมาใกล้ๆเลยดู เอ็นดู อะไรนะไอดินให้ถึงไหมเอ๊ะ ยีราฟมาแล้วเร็ว เออดินเร็วเร็ว ถึงไหมเออถึงไหมถึงไหม ถึงยีราฟไหม อะถึงยีราฟไหมอ่ะ อังกฤษถึงไหม ไปแล้วลูกไปเลยกรงนกใหญ่ ไป อันนี้เหยียบระวังเปียกรองเท้าหนูอ่ะ ก่อนเข้าเสียขาก่อนนะ ค่ะ นี่ขอบคุณค่ะ มาดูซิดิน ดินดูที่กรงนกใหญ่นกอยู่ไหนหมดอ่ะ อันนี้เดินไปข้างในเลยวิ่งเข้าไปเลย หนอนสวยมากเลยมันเริ่มเลย เนี่ยตอนนี้ก็แอบอยู่เนี่ยดิน เนี่ย แอบอยู่ตรงนี้ ไหนทำไงกัน1 2 3ไป ชอบ ตอนนี้ดินพามาอยู่ในส่วนของการแสดงโชว์ช้างเนี่ยนะคะ ครับโอ้มีช้างด้วยลูก เห็นช้างไหม ให้ดินดูนะอันนี้มีช้างด้วยนะ มีช้างสองตัวด้วย เอ๊ะ เอ้ย กลัว ไม่กลัวด้วยเหรอไหนช่วยเยอะหน่อยลูกไหนบอกพี่ช้างนี่ เอ๊ เก่งมากว่ะนี่พี่ช้างเก่งมากนะกูดเลย เอ๊ ให้พี่ <laughs> ขอบคุณ บอกว่าให้มาตามหาคาปิบาร่าให้เจอมาบอกแล้วคาปิบาร่าอยู่นี่คาปิบาร่าอยู่ข้างเพนกวิน เจอคาปิบาร่ายัง มาเจอแล้วนะ นี่ไงมาเร็ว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  นี่ไง มาบอกแล้วว่าเขาอยู่นี่คาปิบาร่า ตอนนี้คือเขาให้อาหารคาปิบาร่ากันนะ มาสิ เต็มเลย เขาให้อาหารคาปิบาร่ากันเต็มเลย นู่นไอดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยวให้อาหารใครลูกดินบอกสิ คาปิบาร่าเหรอลูก ไอดินมีตัวเล็กมาข้างหลังด้วยอ่ะเนี่ยตัวเล็กมาข้างหลังแล้วเนี่ย ดินนับได้มีกี่ตัว มีกี่ตัวลูก ว่ามีกี่ตัว เออแล้วเขาจะค่อยๆกิน
โหหม่ำใหญ่เลยอันนี้นิวหม่ำหม่ำใหญ่เลยใช่ไหม ง่วงแล้วเหรอลูกง่วงเหรอคะ
ดินชอบไหมลูก ชอบไหมครับไหนตอบแม่สิ
ชอบครับ
ไม่ชอบครับเดี๋ยวดินจะไปดูอะไรต่อ
ไม่อยาก
เพนกวินเปล่า ไปดูไหม ดูเหรอครับ
อุ้ย
อันนี้เขาใจดีไหมไหนรูปดิไหนรูปหัวไหม
นิวลูบหัวดิ
เอออ่ะ
จับมันไหมอ่ะดูเนี่ยดูน้องลูบหัวเลยนะ
เออ ใจดีป่ะดิน
เขาดึงอุ้ยดึงเขา แสดงว่าอันนี้ใส่แน่นมากเลยเขาดึงไม่หลุดเลยเนี่ย
เออใจดี ดินดูโอ้โห ดินดูเขากัดดังขวบขวบขวบเลยนะ
นี่จับไว้จับไว้นี่
อืม
เอานี้นี่
คือคอยดูเพนกวินทั้งนั้นเลยนะคะ ไอดินก็คอยดูเพนกวินครับ คนเยอะมากเลย เพนกวินเดินเต็ม ว้าว นี่คืออะไรเนี่ย Wildlife Wonderland มหัศจรรย์สัตว์โลกดิน มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
จะแค่
เอ้ยอุ้ยมีปูมีจระเข้ด้วยเหรอโอ้
Yes.
โอ้แรดด้วยเหรอมีรถเข้ามาเต็มเลยครับ มีลิงด้วย มีอะไรอีก
สิงโต
สิงโต เฮ้ยมีวัวแดงด้วย แดงเลย เสือด้วยเหรอมีวัวแดงนะครับ โอ้วัวแดงตัวเบ้อเร่อเลยดิดูโอ้โห มาแดงเต็มเลยดิ เต็มเลยเนี่ยอะไรเนี่ย กระทิงมะเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย เสือป่าแล้วครับ ตอนนี้คนเต็มไปหมดเต็มหุ่มเสือไปหมดเลยอุ้ยดินดูเสือสิ อุ้ยมีเสือตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้มีเสือตัวใหญ่ด้วยนะ มีกิจกรรมมาเอาอาหารให้เสือด้วยนะมาข้างในอะ
โอ้อันนี้เสือดินแล้วครับ
เสือดินไม่ไหวแล้วครับเสือดินร้อน
เสือดินเป็นไงบ้าง เสือดินบอกโอ้โหมาหว่าพ่อ
เสือดินร้อนครับ
อันนี้แม่ขับรถนะครับพ่อเลยทำหน้าที่
ร้อนครับ
พิการแทนนะครับ บรรยากาศนะครับเหลือคำบรรยายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับใครอยากหนีความวุ่นวายก็เข้ามาได้นะครับ ใครว่าก็มีต้นเผือกต้นกอย
ตอนนี้เราเป็นขบวนนำครับข้างหลังบานเลยครับ